สวัสดีครับ ผม Siriphot เซอร์วิสครับ วันนี้เราจะทำการซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่น MAZUMA กันนะครับ นี่ครับผม MAZUMA เครื่องนี้นะครับ นะ MAZUMA รุ่น อี เอ็น สอง จี สี่ ห้า พี เอฟ อี นะครับ ขนาดกำลังวัตต์ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ นะครับแล้วก็เปิดดูด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นวงจร ของเครื่อง นะครับ แล้วก็ด้านในลูกค้าแจ้งมาว่าอยู่ๆก็เปิดไม่ติดนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้งานนาน แต่เปิดแล้วก็ใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวเราจะกำลัง มาทำการเช็คกัน จากการตรวจเช็คนะครับ เราก็ได้เจอพบว่าตัวแม่เหล็กของตัวสวิตช์แม่เหล็กมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเบิกตัว แม่เหล็กต้องไปหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับ แล้วมี เพราะว่าแม่เหล็กตัวนี้ ไม่มีอำนาจแม่เหล็กแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวที่แม่เหล็กเสียนะครับ แตก นะครับ น้ำน่าจะเข้าได้นะครับ แล้วก็ทำให้แม่เหล็กเป็นสนิมดันแตกออกมา แล้วก็ แม่เหล็กเสื่อมสภาพ ไปเลย ตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนแม่เหล็กข้างในแล้วนะครับ นี่พอขยับนะครับ ก็คือแม่เหล็กทำงานนะฮะ แล้วก็จะมีปุ่ม test นะครับ แล้วก็ reset นะครับ กด test กด reset โอเค นี่เหมือนเราปิดน้ำนะครับ คว่ำลงแล้วก็ทำให้แม่เหล็ก on เปิดน้ำ เปิดสวิตช์นะครับ เราสังเกตหลอดไฟนะครับ นะฮะ จะสว่าง ตามที่เราปรับค่า volume นะครับ กด test โอเค ตัด กด reset โอเค กลับมาทำงาน สรุปก็คือแม่เหล็กที่เราเปลี่ยนไปใช้งานได้เป็นปกติ ก็ สำเร็จด้วยดีนะครับ เครื่องนี้ก็เตรียมส่งคืนให้ลูกค้า